ผมเคยอธิบายหลักกฎหมายไปเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานภายใต้กฎหมายแล้วก็
อือฮึใช่
ถ้าการ จะไปสั่งฟ้องคดีหรือสั่ง เป็นคดีหรืออะไรพวกนี้นะ โดยระบบของเราเป็นระบบกล่าวหาแล้วซึ่งมันต้องมี ตัวพยานและหลักฐานเนี่ยในการไปยืนยันการกระทำ ที่ต้อง มีในระดับที่พอที่จะ ดำเนินคดีเขาได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อคดีตรงนี้มันปรากฏชัดเจนว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยอันนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามันต้องมี มูลเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งที่บ่งชี้ไปแล้วว่าคนนี้เป็นผู้กระทำความผิดเพียงแต่ว่ารายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง โดยทั่วๆไปแล้วมันมันมันไม่สามารถที่ไปรู้ได้อยู่แล้วคนที่รู้เลยคือเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนทำคดีถูกไหมแล้วพอมาถึงชั้นพนักงานอัยการพนักงานอัยการเขา
อืม
เอ่อ เป็นตัวสำคัญเลยที่จะต้องเป็นตัวกรอง นะ ที่จะ ดูรายละเอียดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่รวบรวมพยานหลักฐาน ในสำนวนขึ้นไปสู่ที่พนักงานอัยการที่เขาตรวจสำนวนนะตรวจพยานหลักฐานตรวจรายละเอียด นะแทบจะถี่ยิบเลยเนี่ยนะเขามีความเห็นว่าสั่งฟ้องเนี่ยดังนั้นเนี่ยต้องยุติแล้วว่า อ่า อ่าจรหนึ่งจรสองนี้มีความเป็นไปได้สูงละที่จะต้องโดน มีโทษละเออ
อืม อือฮึ เพราะสันนิษฐานไว้แล้วว่า
แล้วพอไปพอไปที่ศาลเนี่ยนะศาลเวลาไปไปฟ้องคดีเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
อัยการเอาเอาคำฟ้องไปฟ้องเนี่ยต้อง ฟ้องไปทั้งตัวจำเลยถูกไหม ให้ศาลดูนะ
ใช่ค่ะ ใช่ๆ
ศาลไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาพนักงานอัยการเอาฟ้องไปยื่นเนี่ยประทับฟ้องเลยไม่ใช่ต้องมาตรวจคำฟ้องอีกถูกไหม
อือฮึ เป็นขั้นตอน
เออตรวจคำฟ้องตามมาตราหนึ่งห้าแปดอีกยิ่งเป็นละเอียดยิบไปใหญ่เลยยิ่ง คำฟ้องตามมาตราหนึ่งห้าแปดวงเล็บห้าเนี่ยโอ้โหยิ่งการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำความผิดเนี่ยเนี่ย ถ้า หนึ่งห้าแปดวงเล็บห้าไม่ผ่านเนี่ยศาลก็ไล่ให้ไปทำมาใหม่หมด
ทำใหม่ อืม
เออไอเนี้ย กระบวนการทุกอย่างมันผ่านตรงจุดนี้มาหมดแล้วจนมาถึงขั้นสืบพยานเนี่ยนะฮะ มันจึงเราเราก็ต้อง อนุมานได้ว่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยในกระบวนการที่ผม อ้างมาทั้งหมดตั้งแต่ชั้น สืบสวนสอบสวนชั้นพนักงานอัยการนะ มันน่าจะมีความแน่นหนาพอสมควร แค่นั้นเองวิเคราะห์แค่นี้นะไม่ไม่ได้ไปวิเคราะห์ว่า เอ่อ จะทำอย่างนั้นอย่างนี้มีพยานหลักฐานกี่ชิ้นกี่อันกี่อันนั้นเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะไปทราบได้นะครับอันหนึ่งมันก็เป็นความลับในสำนวนนะเจ้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกทุกภาคส่วนเนี่ยเขาก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาชี้แจงให้กับประชาชนเขารู้อยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคุยเรื่องคดีนะถ้าไปคุยว่าใครทำนู่นทำนี่น่าจะเป็นคนนั้นทำคนที่ทำก็มันก็คุยได้แต่ไม่ไม่ไม่เป็นสาระฮะ มันก็ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ตรงเป้าใช่ไหมล่ะเราไปคุยอ้อมโลกไปหมดอ่ะใช่ไหม เบี่ยงเบนประเด็นแล้วก็มันก็จะมีคดีงอกขึ้นมาก็อย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราไม่ไม่ยึดมั่นไม่มีหลักในการยึดนะ ว่าจุดไหนเราควรจะหยุดจุดไหนเราควรจะไม่หยุดหรือว่าจุดไหนเราควรจะต้อง กลับมาทบทวนตัวเองว่าที่ไอ้ที่เราเชื่อไปคิดว่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไปเนี่ย มันควรจะต้องมาฉุดคิด หรือไม่ยังไง พอเราไปคุยกัน ประเด็นที่มันแตกแยกออกไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นการทะเลาะกันนะเพราะความเห็นจะไม่ตรงกันแล้วถูกไหมไอ้คนชอบมันก็บอกว่าไม่ใช่ไอ้คนไม่ชอบก็บอกว่าใช่ นะฮะ ทั้งทั้งที่ ถ้าเราตั้งสติดีๆเนี่ยแล้วเราลองมานึกถึงสภาพความเป็นจริงว่าการทำงานของอำนาจรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการดำเนินเรื่องเรื่องนี้นะฮะ
อือฮึ
มันควรจะเป็นหลักประกันที่ดีในสังคมได้ระดับหนึ่งว่า สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปใส่ร้ายตัวจำเลยเพราะหนึ่งเนี่ยเจ้าที่รัฐทุกหน่วยที่มาทำคดีเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้จักไม่มีเหตุสาเหตุโกรธเคืองไม่มีความบาดหมางอะไรกับตัวจำเลยสักนิดเดียวเลยแม้แต่รู้จักกันก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำถูกไหมมันจึงไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปใส่ร้ายเขา นะฮะ ความเป็นไปได้แทบไม่มีเลย
ถึงแม้ ค่ะ ถึงแม้แต่ตัว เอฟ ซี หรือคนที่มาโต้แย้ง หรือช่องยูทูบที่อยู่ฝั่งจำเลย ก็ไม่เคยรู้จักจำเลยมาก่อนเหมือนกัน
ไม่ไม่เคย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อน ก่อนที่จะเกิดเหตุ ก็ไม่มีใครรู้จักหรือให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน
อืม แต่ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะของ เอฟ ซี ฝั่งนู้นนะฮะว่า เอ๊ะก็
อืม
พื้นฐานของความไม่รู้จักจำเลยมาก่อนเหมือนกันเนี่ย แต่เหตุไหนที่จะทำต้องต้องไปประเคน ความสะดวกสบายประเคนทรัพย์สินเงินทองประเคนอะไรต่างๆต่อมิอะไรเนี่ยทั้งๆที่ มัน ควรที่จะต้องหยุดอ่ะถูกไหม เพราะหนึ่งเนี่ยไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจ เอาอะไรให้กับคนที่เราไม่เคยรู้จักมักจีมาก่อนไม่ใช่เป็นญาติโกโหติกาไม่ได้มีประโยชน์โทษผลอะไรตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยนะ คุณเอาไปประเคนให้เขาอย่างนั้นนะนะคุณมีตรรกะที่ถูกต้องแบบไหนไม่ทราบ นะแต่ก็ทำกันถูกไหม ทั้งๆที่
ใช่ใช่ค่ะ
สิ่งที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ที่คุณควรจะยึดถือเนี่ย ที่เขามีรายละเอียดมีสาระหรือก็มีหลักยึดมีหลักกฎหมายที่ปฏิบัติเนี่ยนะ กลับไม่ไม่ไม่เชื่อถืออย่างเงี้ยแต่กลับไปเชื่อถือใครสักใครก็ไม่รู้นะ เกิดมาบางคนก็หกสิบเจ็ดสิบอ่ะเกิดมาหกสิบเจ็ดสิบเพิ่งจะมารู้จักคนคนนี้ ก็ก็คิดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสารโดยที่ไม่ได้เอ่อไปรวบรวมข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนก่อนแล้วถึงจะไปทำอย่างนั้น มันก็ไม่น่าจะโอเคหรอกเนาะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงคนที่อายุมากแล้วจะมีความรั้น แล้วลูกหลานก็จะขับไม่ค่อยได้
อืม
อะไรเงี้ย บาง บางครอบครัวก็ต้องขับรถพาไปเยี่ยม อย่างงี้นะคะ
อืม เนาะ ก็ว่ากันไป เป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้เนาะแต่ก็อาจจะต้องชี้แนะแนวทางกันได้พอได้บ้างเนาะถ้ายังยังคงมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม
หลงเหลือความเป็น คนที่ยัง ได้เรื่องได้ราวอยู่เนาะ เพราะมันมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเพราะว่าเออโอเคอะถ้าสมมุติว่าคุณจะยัง
อืม
ยังแบบว่ายืนหยัดยืนยันในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ถูกกระทำเขาน่าจะเป็นคนที่ถูก แบบ กลั่นแกล้งหรืออะไรอันนี้เป็นความดุลพินิจของคุณซึ่งซึ่งพวกเราเคารพนะแต่สิ่งที่ เอ่อ เอฟ ซี ฝั่งนู้นเขาทำเนี่ยมันไม่ใช่ทำแค่เฉพาะว่าเออ อวย เอฟ ซี แล้วก็ไปสนับสนุน เอฟ ซี อย่างเดียวเนี่ยมันคือผลักความผิดเนี่ยไปให้อีกฝั่งหนึ่งไปต่อว่าอีกฝั่งหนึ่งไปใส่ร้ายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนาะ
ใช่ ใช่ ใส่ร้ายโดยไม่มีมูลความจริง อืม
ใช่ค่ะทีเนี้ย
ใส่ใส่ร้ายมันก็ไม่มีมูลความจริงอยู่แล้วเนาะ อืม
ทีนี้ทำไมดิฉันเนี่ย หรือเราต้องพูดถึงเขานะคะ เพราะว่า เขาเป็นตัวอย่างและแบบอย่างในการลอกเลียนแบบพฤติกรรม นะคะ อย่างที่เคยพูดอย่างงี้ คนอื่นก็จะเอาไปทำเลียนแบบได้ เพราะมันได้ มันเห็นกันชัด ๆ อย่างงี้น่ะค่ะ ทีนี้จะบอกว่า อคติไม่ชอบ ไม่ชอบเขา ก็เลยว่าเขา ยอมรับค่ะ ดิฉันไม่ชอบ เพราะว่า เอ่อ คือไม่ชอบทั้งตัวเขาและความคิดของ ผู้สนับสนุนบางส่วนด้วยนะคะ สนับสนุนด้วยเหตุผลที่ว่า เอ่อ อยากให้ลุง เอ่อ คล้าย ๆ กับว่า เหมือนกับ ยกกันน่ะค่ะว่าไม่ผิด แล้วทำให้เกิดความแบบ ดิฉันจะพูดว่ากระด้างกระเดื่องก็ไม่ใช่นะคะ ในการที่มีพฤติกรรมทุกอย่างออกมา คือถ้าคนโดยปกติแล้วนะคะ ถ้ามีความควบคุมตัวเองได้
อือฮึ
ถึงแม้เราจะเกลียดเขา ไม่ชอบขี้หน้าคน
อือฮึ
คนนั้นคนนี้ แต่เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่ไปทำสิ่งเลวร้ายชั่วร้ายกับเขา ไม่ไปทุบตีใคร อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ เพราะว่า
อืม
หนึ่ง เราควบคุมตัวเองได้ เพราะว่าเรากลัวการลงโทษ อา อะไรอย่างงี้ แต่คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนให้การสนับสนุนหนุนหลัง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เที่ยวระรานคนอื่น อย่างงี้น่ะค่ะ อันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แล้วก็เป็นการลอกเลียนแบบกันน่ะนะคะ